แนะนำทีมผ่านบิสเลตของนมบูในคลิปนี้มี สอง ทีม แต่เพิ่มเติมคือในคลิปนี้จะไม่มีการใช้บิสกิตเพิกเฉย แต่ทุกตัวในคลิปนี้จะใช้บิสกิต cool time ล้วนทุกตัวเลย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย เติมเกมถูกต้อง CookieLand Shop ทีมแรกทีม damage อีเทนอลชูการ์ท็อปปิ้งโจมตีล้วนทำ cool time ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชาโดมิลท็อปปิ้งโจมตีล้วนทำ cool time ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แคนเอเปิลขี้เกือบล้วนทำ cool time สามสิบเปอร์เซ็นต์เฟอร์เลครีมสดท็อปปิ้งตามนี้และทำ cool time ให้ได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์น้องกระต่ายท็อปปิ้งตามนี้เลยทำ cool time ให้ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม buff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับทีม สอง ทีมสาย heal คุกกี้ล็อกสตาร์ cool time ล้วนทั้งหมดเพียวท็อปปิ้งตามนี้ทำ cool time ไม่ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับป้าแป้งใส่ท็อปปิ้งตามนี้เลยและทำ cool time ไม่ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุกกี้ชูครีมครีเกือบล้วนทำ cool time ไม่ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และอย่าลืมทำ candy บวกสิบด้วยนะครับปะการังดาวท็อปปิ้ง cool time ล้วนทั้งหมดเลย วิธีเล่นบอสตัวนี้ง่ายมากแทบไม่มีอะไรให้ทำเลย แต่สิ่งที่สำคัญสุดก็คือการเลือก buff ในเกมนั่นเอง buff ในเกมมี สอง แบบก็คือ สีฟ้าคือ Shadow Milk เพิ่มพลังโจมตี สีเหลืองของเพียววานิลาเพิ่มฟื้นฟู ผมขอแนะนำว่าให้เลือกเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูดีกว่าจะได้อืดๆแล้วก็ทำลายหลอดได้ง่ายขึ้นนะนะ